ตอบคำถามนี้เนาะว่า Dime กับ sbito อะไรดีกว่ากัน ทั้ง 2 แอปเนี้ยมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันนะ มาดู Dime ก่อนละกัน Dime เนี่ยสามารถซื้อหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศรวมถึงพวกกองทุนรวมได้ในแอปเดียวเลย เรียกว่าสะดวกสบายมากเลย โดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศเนี่ยเริ่มต้นแค่ 50 บาท อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังเนาะก็เรียกว่าใช้เงินน้อยมากๆนั่นเอง แต่ Dime เนี่ยเขาจะต้องเทรดในแอปของเขาเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้ไปเนาะ ในขณะที่ sbito เนี่ยจะเป็นโบรกเกอร์ในบ้านเราเนาะเรียกว่าโบรกเกอร์เทรดหุ้นเทรด TFEX นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจะซื้อได้เฉพาะหุ้นไทยแล้วก็ TFEX ส่วนหุ้นต่างประเทศเนี่ยในอนาคตเขาอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะ แต่ข้อดีของ sbito เลยก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นโบรกเกอร์ในบ้านเราเนาะเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาจะให้เรามาเนี่ยก็จะมีมากกว่า อย่างเช่น eFin Stock Pickup หรือว่า Streaming ซึ่งเป็นแอปที่นิยมเทรดในบ้านเรามากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอะไรดีกว่ากันพี่กิจแนะนำว่าอย่างนี้ลองเปิดบัญชีทั้ง 2 อันเลยก็ได้เนาะเพราะว่ามันเปิดบัญชีฟรีอยู่แล้ว แล้วเราก็ลองเข้าไปใช้ดูว่าเราชอบถูกใจหรือว่าเข้าใจในแอปไหนมากกว่ากัน อันไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตของเรามากกว่ากัน แล้วก็เลือกอันนั้นแหละ ยังไงใช้แล้วลองเล่าให้พี่กิจฟังหน่อยนะ